หนูรักแม่นะคะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหนูไปนานๆ แล้วก็พระเจ้าอวยพรนะคะ แล้วก็ขอให้แม่พาหนูมาเที่ยวบ่อยๆนะคะ
หนูรักแม่นะคะ ขอบคุณที่ปกป้องและเลี้ยงหนูจนถึงวันนี้ ขอให้แม่ดีใจแล้วก็สุขภาพดีตลอดชีวิตนะคะ
หนูรักแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆ ขอพระเจ้าอวยพรแม่นะคะ
ขอบคุณที่แม่อยู่กับหนูจนถึงทุกวันนี้ หนูรักแม่นะคะ
รักแม่นะคะ ขอบคุณที่แม่เลี้ยงหนูมาจนถึงทุกวันนี้ ขอให้แม่มีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้พระเจ้าอวยพรแม่ให้มีความสุข ขอบคุณแม่ที่เลี้ยงเอมาถึงตอนนี้นะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงตลอดไปครับ
ขอให้แม่มีความสุขทั้งเดือนนี้และตลอดปีเลยค่ะ
รักแม่นะคะ ขอให้แม่มีความสุขตลอดไปนะคะ
หนูรักแม่นะคะ พระเจ้าอวยพร แม่ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ
คือหนูกับแม่มีความทรงจำด้วยกันน้อยมากเลยค่ะ เท่าที่จำได้ เพราะว่าหนูกับแม่ ห่างกัน ไปหลายปีเลยค่ะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยจำได้ก็คืออยู่ด้วยกันอนุบาลหนึ่งแล้วด้วยความที่แม่ทำงานหนักมากค่ะ หนูไม่มีเพื่อน เพราะว่าพี่สาวก็ อยู่ที่กาญจนบุรี หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูเหงามากไม่มีเพื่อน คุณแม่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลา ช่วงนั้นงานแม่หนักมากค่ะ ก็เลยขอบอกว่าขอย้ายไปอยู่กับพี่ เพราะว่าหนูไม่มีเพื่อนหนู เหงามาก พอย้ายไปอยู่อะค่ะ ก็นานมากที่ไปอยู่กับพี่สาวแล้วก็ห่าง จากแม่ก็ประมาณตั้งแต่อนุบาล2อะค่ะ ย้ายไปจนถึงประมาณป.5 ก็ แม่ก็มาหาบ้างค่ะ ช่วงเวลาที่อย่างเช่นงานโรงเรียน หรือว่ากิจกรรมที่โรงเรียนอย่างเงี้ยแม่ก็จะมาค่ะ แต่ มันก็แป๊บเดียวอะค่ะ แม่มาแค่วันสองวัน ก็กลับแล้ว เพราะว่าแม่มีงาน
เรียนเก่งๆนะ
หลังจากนั้นหนูก็คิดถึงแม่มากค่ะ แบบไม่มีแม่มันชีวิตมันยากมากเลยค่ะ หนูก็เลยขอ ที่บ้านขอย้ายกลับมาอยู่กับแม่ ที่เดิมก็ย้ายกลับมาอยู่กับแม่ ช่วงแรกๆ ก็คิดถึงค่ะรักมาก นอนกับแม่ทุกวันเลย แต่พอผล3 เดือนไป ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่ได้โหยหาแม่ขนาดนั้นแล้ว รู้สึกว่า เสียดายเวลาตรงนี้มากค่ะ หนูไม่ค่อย จะรักษาแม่ไว้เลย หนู ทะเลาะกับแม่บ่อยมาก ไม่ค่อยสนใจแม่ว่าแม่ดุอะไรก็ไม่ค่อยฟังทะเลาะกัน แทบทุกวันเลย จนพอขึ้นม.2 อะค่ะ คุณแม่ก็ มีโอกาสได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ จนถึงทุกวันนี้ก็แม่ก็ยังไม่กลับมา หนูก็เลยรู้สึกว่าหนู เสียใจมากที่ ช่วงปีนั้นหนูไม่รักษาแม่ไว้หนูไม่สร้างความทรงจำดีๆกับแม่เลย มีแต่ทะเลาะกันทุกวันเลยค่ะ หนู ไม่มีโอกาสที่จะ ได้ไปเที่ยวกับแม่หรือว่าทำอะไรกับแม่เลย เพราะว่า หนู ไม่ค่อยอยากคุยกับแม่ตอนนั้น เพราะว่าแบบ ด้วยความที่หนูเป็น เด็กติดเกมด้วยค่ะตอนนั้นแล้วแม่ก็จะบ่นทุกวันเลย ช่วงนั้นก็จะทะเลาะกันไม่คุยกัน บ่อยมากเลยค่ะ จน แยกจากกันจนตอนนี้หนูก็รู้สึกว่า หนูอยากขอโทษแม่มากๆที่ หนูไม่เคยทำให้แม่ภูมิใจเลย จนตอนนี้แม่ไม่อยู่หนูทำทุกอย่างได้ ดีมาก แต่แม่ก็ไม่ค่อยจะได้เห็น เพราะว่าเรา ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็หนูอยากจะฝากทุกคนค่ะ ก็อยู่คนที่มีแม่อยู่ก็ <laughs> อยู่กับแม่ก็รักแม่ให้มากๆนะคะ สร้างความทรงจำด้วยกันเยอะๆเพราะว่าเวลาที่ไม่มีแม่อยู่แล้ว มันทรมานมากจริงๆค่ะ หนู คิดถึงแม่มาก ก็อยากจะบอกแม่ค่ะว่ารักแม่มากๆที่สุดเลยถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว